นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ของสวนสาธารณะกรีนนิชพาร์ค ร่มรื่น แต่ก็ยังแห้งแล้ง แล้วก็เดินเดินมา ห้ามให้อาหารสัตว์ ขณะนี้ เวลาที่นี่ก็ ประมาณห้าโมงเย็น
When I after I, I quit my job,
เดินอ้อมมาเรื่อย
um, yeah, yeah. Uh, I basically just like started
ๆเอาละ มีตากล้องชื่นชมดอกไม้
uh, like binge eating and like going from like always starving myself, always like you know, um, having this kind of like.
แล้วก็เดินอ้อมมาเรื่อยๆ เอาละครับนี่กำลังจะเดินออก จากสวน สวนพันไม้ นี่ต้นเกาลัก นู่นทางนู้นน่ะดอกเกาลัก มีเยอะ มีหลายพันพันกินได้ก็มีกินไม่ได้ก็มี พันกินได้ก็ กินไม่ได้มันจะขมครับ ลูกจะร่วง ขม และกินได้ก็มีแต่ลูกมันเล็ก เห็นไปไกลๆนู่นล่ะเดินแบบนู่น เอาละครับ คราวนี้มาดูที่จอดรถที่เขาจอดกันอยู่นี่ต้อง ต้องจ่ายตังค์นะครับ เก้าโมงถึง หกโมงเย็น ต้องจ่ายตังค์ คราวนี้จะจ่ายยังไง เก้าโมง ถึงสิบแปด วันจันทร์ถึงวันเสาร์ สามสิบห้าเพนต่อสิบห้านาที จอดได้ไม่เกินสี่ชั่วโมง ห้าปอนด์หกสิบ วันอาทิตย์และก็วันหยุดราชการ ห้าสิบเพนต่อสิบห้านาที แล้วก็จอดได้สี่ชั่วโมงแปดปอนด์ โอ้ เอาการ
Вон там возле девушки сядь.
ถ้าเราจะจอดเราก็ ใส่หมายเลขทะเบียนรถ กดหมายเลขทะเบียนรถเข้าไป และเวลา ที่จะจอด ใส่เงินเข้าไป หยอดเงินเข้าไป จุดนี้ หรือใส่วีซ่า เสร็จแล้วตั๋วจะออกมาแล้วก็เอาตั๋วไว้ที่รถ เดินออกมาแล้วครับ จากประตู มองทุ่งตอนนั้นเป็น แบ็ค แบ็คฮีทพาร์ค เราจะไปนู่นไปขึ้นรถเมล์กลับบ้านละ